โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ Good ID Shop นะทุกคนสำหรับใครที่ นะผมอยากได้ ID ราคาหลักสิบนะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมด้วยนะครับทุกคนนะก่อนอื่นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ถ้ากดแล้วก็ไปดูวิธีการสมัครกันเลยครับ สำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการสมัครแบบนี้เลยนะทางด้านบนจะเป็น user นะครับอันดับที่2จะเป็นรหัสผ่าน อันดับที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะผมแล้วก็สมัครได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมก็สมัครมาเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับผมก็จะเป็น แบบนี้เลยนะผมหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็ มาอะไรครับมันเติมเครดิตนะผมอันที่สองจะเป็น ร้านโคตรคุ้มนะทุกคนเดี๋ยวนี้จะพามาดูเป็นร้านโคตรคุ้มนะครับทุกคนนะนี่ มีให้เล่นมากมายเลยนะทุกคนนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนนะผมมาดูเป็น ID นะครับผมสายนักแข่งนะครับผม สายนักแข่งก็สายอะไรดีเอาสายอะไรก็ได้มา สายไฮไลท์นะทุกคนนี่ครับก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับผมก็ ก่อนอื่นต้องไปเติมโค้ดก่อนครับใครอยากได้โค้ดใส่ตามพี่เลย นะครับ ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ ตึง30ทุกคน เฮ้ย พี่ได้30ว่ะทุกคนโอเค ใครได้เท่าพี่ก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนส่วนใครได้น้อยกว่าหรือมากกว่าก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนอาจจะได้100ก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะใช่ปะ มีการเติมเครดิตนะผมก็จะเป็นการเติมแบบ2ขวัญนะครับใครที่เติม2ขวัญไม่เป็น ก็จะต้องนะผมดูคลิปนี้นะทุกคนกดดูคลิปแล้วก็เอาลิงก์2ขวัญไปใส่ตรงนี้ครับมันมีสอนอยู่แล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวเราต้องไปเติมเงินก่อนครับ โอเคมาทุกคนก็เดี๋ยวพี่เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มาครับ ID สายอะไรครับ จัดไป นะครับ สำเร็จครับผม ID อยู่ตรงนี้ครับผมเข้าเชื่อมด้วยระบบด้วยเฟซครับผม เข้าสู่ระบบด้วยเฟซนะทุกคน ID password นะครับผม จัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูใน ID กันเลยดีกว่าครับผมว่ามันได้จริงหรือเปล่านะทุกคนไปดูกันเลย โอเคทุกคนนะผมตอนนี้นะพี่ก็อยู่ใน ID เป็นเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ครับผมโคตรตึงอ่ะเป็นนี่ครับผมเป็น หัวไอ้มีหมวก F ด้วยอ่ะมันมีหมวก F ด้วยนะทุกคนชุดไฮไลท์แต่มีหมวก F เจ็ดแค่ ยังตึงทุกคนหมัดนะผมจะเป็นหมัด หมัดงูนะทุกคนหมัดอสรพิษนะผมทุกคนแล้วก็เสื้อจะเป็นเสื้อเอซุดกางเกงจะเป็นกางเกงไฮไลท์นะทุกคนแล้วก็ผ้าปิดปากจะเป็นผ้าปิดปากของไฮโอเคนะผมผ้าปิดปาก ลาวานะทุกคนแค่หมวก F นี่ก็ตึงแล้วทุกคนหมวก F ก็โคตรจะคุ้มแล้วทุกคนมีปืนอัพเลเวล8ด้วย ชีสแล้วยังตึงอ่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ดีไฮไลท์แบบนี้นะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองมาจัดกันดูนะทุกคนนี่ฮะ ยังตึงอ่ะดูดิ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอตัวไป ยิงก่อนแล้วกันนะทุกคน อยากยิงมาก ใส่ไฮไลท์ข้ามภาพเลยอะสำหรับไอดีเนี้ยจริง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ